Green flag
Green
Green flag or
or red
flag or red
red flag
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 คืออะไรอธิบายก่อน
คือเราเนี่ยจะพูดมาว่าเป็นเขาเรียกว่า standard หนึ่งของทายของฝั่งตรงข้ามว่าแบบเออแบบเนี้ยสำหรับคุณอะเป็น
อ่าฮะ
green หรือเป็น
เออโอเค
red เออ
งั้นเราไปเริ่มที่
ข้อแรก
ข้อแรกกันเลยดีกว่าข้อหนึ่งเขา
เออ
like story คนอื่น
โอเค
Story เนาะ
story ไอจีคนอื่นอจอ
โอเคโอเค โอเคได้มาหนึ่งสอง
โอเค หนึ่งสองสาม
red
red
green
กูตอบอะไรวะกูตอบอะไรไว้เช้ากูตอบ
red
red แล้วกันนะ
อ้าวเหรอเปลี่ยนใจแล้วเหรอ
เออ
อ่ะ
ไอจีน่ะ
ฉัน green
ทำไมรักโลกเกินมึง
เพราะ รักโลก ไม่เพราะว่ารู้สึกว่าแบบเออมันอาจจะต้องดูแล้วแต่คอนเทนต์ว่าแบบคอนเทนต์ที่เขาไลฟ์คืออะไร
อ่า ถ้าเขาไลค์รูปถ้าเขาไลค์รูป
คืออะไรอ๋อเออเออ
อ่
แมวคน
เออ
า
อื่นเป็นไง
ก็เขาอาจจะชอบแมว
ถ้าเขาไลค์รูปหน้าคนอื่น
อันนี้ไม่ชอบแหละกูไม่ชอบหน้าเขา <laughs>
ก็คือ
จบ
เราเราต้องดูเป็นคอนเทนต์ใช่
แล้วแต่คอนเท
เออ
บางทีเขาอาจจะสมมติว่าเป็นรถที่เขาชอบอะไรเงี้ยแล้วเขาเป็นไรอ่ะโอเคเข้าใจได
นต์ อ่า
อ่าโอเคแต่
้
เออ
ฝั่งนี้คือ red ล้วนคือไลค์อะไรก็
เลล้วน
red หมด
เออ
แดงเดือด
โอเคจบงั้นข้อต่อไปเขาหารครึ่งทุกครั้งที่กินข้าวด้วยกัน
อ่าโอเค
อืมแบบขอหารทุกครั้งเลยอะไรอย่างงี้
โอเค
โอเคโอเค
หนึ่งสองสาม
สอง
red
green
Green
คนเดียวที่เลท
What
ทำไมอ่ะ
ทำไมก็ special meal อ่ะเราอยากเปย์เขาเราอยากให้เขาเปย์บ้างอะไรอย่าง
เออเออเออ
อ๋อแบบอยากให้มันแบบ
งี้เราอยาก
อืม
ผลัดผลัดกันมีแบบอ่
เออบ้าง
อ๋อแบบอันนี้เป็นอ่าเข้าใจเป็นมือพิเศ
า
เป็นตามโอกาส
ใช่มันมันเป็น
ษอ่า
love language ของเราที่เราอยากจะ spend เงินอะไรอย่าง
เออบางทีเรา
อ่าอ่า
งี้
ก็อยากให้บางที
อ่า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 
เออใช่มันจะได้แบบว่ามี moment อื่นๆบ้างหากันแบบเอ้ยเธอวันนี้เราแบบค่าข้าวคนละสองร้อยห้าสิบบาทจุดสองห้าสตางค์นะโอนให้นะอะไรอย่างเงี้ย
เราก็อยากได้รับบ้างอ่า เออมันรู้สึกว่าทำไมมันดูเป็นธุรกิจ
ทุกมื้อ
เกินไป
ตลอดอะไรเงี้ย
มันเออมันเกิน
อ่าอ่า
เออ
ไปอะไรอย่างงี้ feel
อ่าอ่าอ่า
เออเข้าใจ
นั้น
อ่า
เข้าใจ
เฉย
ไม่แต่แต่แต่
อ่า
get ไอเดียที่บอกว่าให้ให้มันเป็นเวลามีโอกาสพิเศษอะไรเงี้ยอันนั้นเข้าใจนะ
ๆเออก็อยากให้มีบ้างแต่มันก็อาจจะไม่ได้เละอาจจะเป็นชมพู
เออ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 
เออใช่มันไม่ควรจะ
ชมพู ชมพูเบาๆเป็นนมชมพู
คือคือ
คือแต่ถ้ามา feel แบบว่าเอ้ยเธอ happy birthday วันเกิดเดี๋ยวหาค่าเค้กด้วยนะอันนี้ก็จะอาจ
อ่
อันอันนั้น
จะแบบ
า
อันนิดนึง
แปลกแปล
อ่าโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ
กเออ
เออ feel นั้นอ่ะเอามาต่อไปต่อไปเขาติดแม่เป็นแบบอะไรนะภาษาอังกฤษคืออะไรนะ
เอออ่ะต่อ
มอมมี่บอย
มัมมัมมี่คืออ่ามัมมี่คือ
มามาบอยมามาบอยบอย
อะไรเพลงเพลง ของ
mama boy
อันนั้นอะซาบรีนาเพลงของจาก
sigma boy เหรอ อะไร <laughs> เธอร้องไม่จบเลยนะ
อ่าโอเค เขาติดแม่
อ่า
อืมโอเค
หนึ่งสองสาม red
Red
Green
ใครกิน
กูกูรักโลกอีกอะ
มึงกินปะ
ไม่กูเล็ก
มึงกินปะ
Red Red
มึงกินคนเดียวเหรอ
Green
เพราะว่า
รู้สึกว่ามันยังไม่ได้ตัดโอกาสเขาอะในการที่แบบถ้าสมมติเขาจะแบบติดพ่อติดแม่เรารู้สึกว่าเออถ้าทำบุญรู้สึกว่าอยากคุยก่อนอาจจะอยากคุยก่อนว่า
ชอบทำบุญมาก อ่า
แบบเธอแบ่งเวลาจากแม่มาให้เราได้ไหม
แบบเออมัน อาจจะแบบลองเช็คอาการก่อนว่าอาการหนักหรือเปล่าโคม่าไหมอะไรอย่างเงี้ยเอออยากลองดู
อ๋อ
อ๋ออยากเป็นคุณหมอ่ก่อน
ก่อนใช แต่ถ้าสมมติมันค่อนข้างจะมีปัญหากับเราก็ก็จะพูดก่อนก็จะลองพูดก่อน
ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยว
<laughs> เอออะไรอย่าง
อ่าแพลวทำไม green เอ้ยทำไม red
green
เลยเหรอ
อืม
ถ้าเกิดว่าติดแม่แบบไปอยู่กับแม่มีเวลาให้แม่อย่างเงี้ยโอเคแต่ว่าถ้าแบบว่า
อืม
เออเออเออ
จะไปไหนทำไมต้องขอแม่ทุกครั้ง
เออ
อันเนี้ยเลส
เออ
ขึ้นอยู่กับแม่
อันนี้มันก็
ว่าแบบ
ตลอด
จะแบบ
เออ
ใช่อะไรแบบว่าสมมติไปเที่ยวจะขอไปเที่ยวต่างจังหวัด
อืม
เออ
กันสองคนเธอเราขอโทรหาแม่ก่อนแบบทั้งที่มันแบบว่ามึงเราอายุยี่สิบเท่าไหร่จะสามสิบแล้ว
เออ เออ feel นั้น ใช่
เออ
ค่อนไปทางปลายแล้ว
เฮ้ย ฉันว่าแบบเอเอ
เข้าใจ
part เอ part ที่แบบเป็นลูกแม่หมายถึงว่ารักครอบครัวใส่ใจครอบครัว
อืม
อันนั้นก็ดี
ดีอัน
เอ
เอ
นี้
เราเราก็รักเออเราก็รัก
เราก็ดูแล
เราก็รัก
ทุกคนทุกคนมีแม่คนเดียวโกโก้
ใช่
ทุกคนต้องรักแม่
เออเพียงเพียงแต่ว่าแบบถ้าถ้าบอกว่าเป็นแบบลูกติดแม่อะไรเงี้ยถ้าแบบเอะอะอะไรก็แม่เอะอะไรก็แม่อะไร
เออ
อ่
เงี้ยอาจจะอาจจะอุ้ยแล้วเธอเธอไม่มีความคิดของตัวเอง
ก็อาจจะยังนะ
เออเออเออ
หรออะไรเงี้ยอาจจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าเป็น
เออ อาจจะต้องเป็นวัยที่เลือกระหว่างดอกมะลิกับดอกกุหลาบ
ดอกมะลิกับดอกกุหลาบ
<laughs>
ว่าเธอจะชอบดอกอะไร
อ่า
เออว่าเธอจะชอบดอกอะไร
เธอชอบดอกของ
เอาเหรอ
ก็ตรงนี้เลือกเลย
มา
ข้อต่อไปชอบเที่ยวกลางคืนมากมากถึงมากแบบปาร์ตี้
อืม
nightlife คือที่สุด
โอเค
แต่แค่คือชอบเที่ยวเนาะ
เออชอบเที่ยวมากเจ็ดวันออกห้าวัน
อ่าอ่า อ่าโอเคโอเค
ชอบเที่ยวมากๆ
อืม
มา
หนึ่งสองสาม red
เล ด
กรีน
กู red
เลด
กรีน
อ่ะขอฟังกรีนนะขอฟังไอ
มีหน่อยกัน
อ่ะ
กรีน
ฉันเลือกกรีนมันจะรู้สึกว่าแบบเขาแค่ชอบเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วแบบเราขอไปด้วยได้ไหมสมมติว่าแบบถ้าเราขอไอ้ไปแล้วเขาก็เอ้ยมาได้อะไรเงี้ยแบบเราไปดูลาดราวแล้วมันโอเคมันก็อาจจะคุยกันได้
อ่า อ่า
อะไรเงี้ยแบบแต่ก็ลดให้หน่อยก็ดีอะไรเงี้ย
อ่า อ๋อของฉัน
อืม
green เพราะว่าฉันรู้สึกว่าแบบทุกคนมันมีความ lazy อะไรบางอย่างในแต่ละเรื่อง
อ๋อ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเลยแบบเออเราเราก็อาจจะมี
อาจจะเป็น area ที่เขาชอบตรงนั้น
เออเราก็มีก็เลยรู้สึกว่าแบบถ้าเขารับเราได้เราก็รับเขาได้
อืม
ทำไมถึง red ทำไมถึง red
เพราะว่าอย่างแรกเลยอาจจะแบบอ่ะเป็น
อ๋อ
taste ส่วนตัวนี่ไม่ใช่คนเที่ยว
อืมอืม
อยู่แล้วเรื่องหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าถ้าการแบบติดเที่ยวมีเจ็ดวันไปออกห้างเนี่ยรู้สึกว่ามันมันเยอะไป
เออ อ่า
อืม
เพราะแบบการการไปเที่ยวอะมันคือการใช้เวลากับสถานที่ที่เที่ยวอ่ะ
อืม
อ่า
เยอะ
เออแทนที่เขาจะมาแบบใช้
อยู่กับเรา
อ่า
เวลากับ
เออ
อ่าอ่าอ่า
เราเขาแบบ
อาจจะเป็นเรื่องเวลาเรื่องเวลาแหละแล้วก็พอที่เที่ยวมันเจอคนเยอะแล้วมันเป็นสถานที่ที่แบบว่ามีความบังคับให้ต้อง
เออเออ
มันมีความมุดมุด
เข้าหาผู้ค
เออมันมี
มุดมุด
น
เออมันมีความแบบผู้คนนิดนึง
นั้นนิดนึง
เออเออ
อะไรอย่างเงี้ยแอบเป็นคนขี้ห่วงมั้งเลยรู้สึกว่าเออ
เออ
อ่า
ไม่ไม่ไม่ถ้าไม่ถ้าไม่เที่ยวแต่ออกได้นะเออีก็จะ
ก็จะด
ออกได้แต่แค่ว่าเราก็อาจจะ
ดีออกได้แต่แค่
แต่ก็รู้สึกว่าก็
แบบไม่สบายใจ
ใช
จะดีกว่าเหมือ่
ด้วยส่วนหนึ่ง
เป็นห่วงเป็นคน
นกัน
อ่า
หนูติดเป็นห่วง
เออเออ
โอเคก็เป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ก็หา
เออ
ใช่ใช่
คนที่แบบเป็นสิทธิ์ตรงนั้นเขามีมุมน่ารักน่ารักกับเราแค่คนเดียวมัน
อันนี้คือคำถามที่คุณตอบปะ
ก็คือกับคนอื่นก็คือแบบ
กับคนอื่นไม่มีมุมเนี้ยก็คือตะบึง
อ่า
แบบโฟคิง
ตึงตังพุ่งพุ่งพุ่ง
อ๋อ
เลยอ่ะกับคนอื่นก็คือแบบรวมถึงกับ
แต่ว่าฉันจะแบบ
อ่าอ่า
เพื่อนเราด้วยเขาก็จะแบบ
เออแต่ว่ามีแค่เราที่เห็น
มี
อะไรอย่างเงี้
มุมนี้
แค่เราที่รู้
ยเข้าใจปะเป็นเขี้ยวเป็นยักษ์อะโอเค
เออมี
เออเข้าใจ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เล
กรีน
กรีน
สอ่ะ
ไฮเลสนะ
ทันเลส
เพราะว่า
ถ้าเขาก็ต้องแบบว่าดีกับทุกคนสมมติว่าเขาไปวีนพนักงานอะไรก็ไม่ได้ให้
อ่
เขาน่า
เขา
เออ
รักกับทุก
าอยากเขาน่า
เป็นมุม
ต้อง
คน
รักกับทุกคน
ต้องเป็นเป็นคนของสังคมนิดนึงอย่าเป็นแค่ของเรา
อืม
เออเออเออ
อ๋อ ว่า
อ่าเธอคิดว่า
ไม่แค่รู้สึกว่าแบบว่าอยากให้มันแบบพิเศษ
เราพิเศ
เออ
แค่เป็นความรู้สึกนั้นเฉยๆอะไรเงี้ยแต่ถึงถึงขั้นแบบวีน
ษ
อาจจะนิดนึง
พนักงานก็ไม่ชอบเหมือนกันแต่
เออเออเออ
อะไรอย่างงี้
หมายถึงว่าแค่แบบ
ก็รู้สึกอะไร
เออ
อยากมีมุม
วะ
เอางี้
ที่แบบเป็นแค่เราอ่ะ
ถ้าไม่อยากน่ารักกับข้างนอกออกไปข้างนอกคือเงียบเดี๋ยวฉันทำเอง
เออ
เออเออ
เออ
ไม่ต้องทำตัวไม่
เออ
nice กับคนอื่นเอง
เออไม่ต้องทำตัวดีไม่ดีแค่อยู่เฉยๆก็พองานนี้
เอออยู่เฉยอยู่
อยู่เฉย
แต่ถ้าถ้าที่เราบอกว่าไปข้างนอกเจอพนักงานแล้วมีใส่อันนี้คือออกแนวเรื่องมารยาทแหละ
ซื่อ
เอออันนี้อัน
ๆเออ
เออมารยาทแหละ
นี้เป็นเรื่องของการเติบโตด้วยส่วนหนึ่ง
ออกแนวต้องเออ
อืม
อ่ะต่อ
ๆข้อต่อไป
ต่อไปเป็นคนแบบชอบ take care มากเอาใจทุกคนเก่งมากไม่ใช่แค่เราคนเดียวคือเราก็เราก็ดูแลดีแต่ว่า
คนบนโลกใช่ไหม
สมมุติแบบว่า
ทำแต่ว่าทำกับทุกคนเลย
เออเออ
อ่าอยู่ในโต๊ะอาหารตักตักให้ทุกค
ตักให้ทุก
อ่า
น
คน
โอเค
หยิบน้ำให้ทุกคน
ถือกระเป๋าให้ทุกคนทำทุกอย่างที่ทุกคนดีหมด
โอเค
โอเค
หนึ่งสองสาม
เล
เลส
ส
กรีน
อ่ะมึงกิน
green
ใครกินนะ
มองโลกในแง่ดีรักโลกตลอดไป
red หมดเลยวะ
อันนี้เลนเลน
เออก็
red
เลน
เลย
เหมือนกัน
ก็รู้สึกว่าเขาเขาอาจจะเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยเอออาจจะเป็นคนดี
เขาอาจจะ
เขาเติบโตมาดีเนาะเขาถูก
ไม่ละ เออแล้ว
ก็คือเขาก็เป็นคน
สอนมา
แล้วในในคลิปคิดในมุมว่าถ้าสมมติว่าเขาดูแลเพื่อนเราดีอะไรเงี้ยเราก็จะยิ่ง
ดีแหละ
happy อ่ะนึกออกปะ
อ่
อ่า
เออแบบแค่รู้สึกว่าเขาใส่ใจคนรอบข้างก็อ่านก็ดีแล้วถ้าไม่ได้ไปถึงขั้นแบบทำเพราะจุดประสงค์อื่นทำเพราะแบบอยากจีบอะไรอย่าง
า อืม เออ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 
อ่า
เงี้ยถ้าแค่แบบ
I see
แค่จิตใจเขาดีอะก็โอเค
อืม นี่เข้าใจที่ออมหมายถึงนะแต่นี้ก็ยังให้
อืม
red อยู่ดีเพราะรู้สึกว่าต่อให้เขาเป็นคนดีแต่คนอื่นที่
อืม
ไม่ได้คิด
ถูกเขาทิ้งแบบนั้นอะ
ถ
อาจจะไม่ได้
ใชู
ก
คิดแบบ
เขาอาจ่จะไม่ได้ไม่
ถ
นั้น
ได้มองูว่ามันคือการแบบ
ก
แบบมันจะกลายว่าคนนี้ดูเป็นคนแบบหวาน
ใช่
ดูแบบเอ
เสน่ห์โรยตัวทั้งที่เขาอาจจะไม่
เข้าใจ
อ
ได้คิดอะไรก็ได้
ใช่เขาอาจจะแค่แบบเป็นคนดีของสังคมคนหนึ่ง
โอเค
อืมอืมอืม
แต่คนที่ถูกรับ energy นั้นอาจจะอุ๊ย
คือเรา
อุ๊ย
อุ๊ย
flirt นี่ไม่ใช่
เอ
เออ
อ
friendly
flirt no
เออ
<laughs> อันนี้ flirt กูนี่อะไรอย่างเงี้ย
friendly นะคะ อะไรย
แต่ก็
เข้า
า
ไม่รู้กับมันเออมันก็แล้วแต่สังคมแหละ
ใจ
เออเออ
ใช่อุ๊ยแต่ว่าฉันแบบถ้าสมมติว่ามีอะไรอย่างนั้นนะฉันก็จะรู้สึกไม่แคร์นะแบบชอบก็ชอบไปแต่ว่าคนนี้เขาเลือกฉันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
เออ เออ
จิตใจแข็งแกร่งดี
เออไม่ไหววะเออ
อ่ะตอบตอบ
มึงเก่งจริงๆด้วยแหละ
ต่อต่อต่อ
เฮ้ย
มาใกล้หมดละใกล้หมดละตอบกลับไวมาก
อืม
หมายถึง
ตอบแชทแบบหนึ่งวิตอบหนึ่งวิตอบหนึ่งวิตอบเราพิมพ์อะไรไปตอบหมด
เป็นแค่เราเราหรือเป็นแค่เขา
กับเราหมายถึงว่าเรื่องเนี้ยเราพิมพ์อะไรไปเขาตอบหมดเราพิมพ์อะไรเขาตอบหมด
เว้ยแบบคนอื่น อ๋อ
อ๋อเป็นคนตอบไว
ไม่ใช่กับทุกคนแค่เป็น
เป็นคน
เออเป็นคนตอบไวแต่ว่า
วัดแค่เราโอเค
เออเป็นคนตอบไว
อ่ะเป็นคน
basically เป็นคน
ตอบ
ตอบไว
ตอบไวคุณแทนเป็นคนตอบไว
แชทไว
อ่ะ
โอเคหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
กรีน
green
กรีนอืม
อืม
green หมดปะ
ชอบอยู่แล้ว
ฉัน ฉัน yellow อ่ะคือบางทีรู้สึก
มึง yellow
นี่แอบ
ว่า
เลยเหรอ
นี่แอบแอบเหมือนกัน
แอบแอบกลางๆคือโอเคการตอบไปมันดีแต่
เออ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 
อืม
ถ้าแบบส่งไปปุ๊บตอบปั๊บตกส่งปุ๊บตอบปั๊บอ่ะเรา
แอบ
เราจะไม่
จะรู้สึก
มันแอบแอบ
กล้าเราจะ
เออเราจะไม่
อึดอัด
ไม่กล้าแบบ
กล้าส่งช้า
อ่า
เออ
เราจะ
เข้าใจ
เรา
รู้สึก
เข้าใจ
จะรู้สึกว่า
ว่า
แล้ว
เรา
อุ้ยฉัน
มัน
ทำผิด
ต้องตอบเลยฉันต้องตอบเลย
มันเหมือนต่างคนต่างเร่ง
เออ
speed
ใช่
อ่
ใส่กันนิดนึ
เออ
า
ง
แอบแอบจะเป็น
เออ
คิดถึงคิดถึงนะคิดถึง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 
คน เออ ใช่
รีบคือเหมือนพิมพ์คำตอบทิ้งไว้แล้วรู้ว่ากูจะ
เออ
เออ
ถามอะไร
เป็นการคาดเดาแบบ
เออเข้าใจเคยนี่
อย่างนั้นเราอะเออแค่รู้สึกว่าบางทีมันอาจจะอาจจะให้มี space นิดนึงมั้งคือ
ก็อาจจะโตๆกันแล้วหมาย
อ่าอ่า
เออแล้วถ้าสมมติแบบ
ถึงว่าทำงานก็ทำอะไร
เข้าใจ
พิมพ์อะไรไปแล้วเธอตอบได้เลยตลอดเวลาแบบเธอไม่ทำอย่างอื่นหรออาจจะเป็นอย่างนั้นนิดนึง
เออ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 
ดูว่างไปอาจจะดูเป็น ChatGPT เป็น
เออดูว่างไปนิด เออฉันจะมีใช่เออ
แต่จี พี ที
อุ้ยแต่กูเป็นคนตอบไวนะ
automatic
ไม่ไม่แต่ว่ากูเข้าใจกูกูชอบเขารู้สึกว่ามันดูมันดูแบบสำคัญนะหมาย
เข้าใจ
อื
ถึงว่าเราเรารู้สึกสำคัญแต่ว่า
มอืม
เออ
เข้าใจมุมนี้เหมือนกันว่าแบบมันก็
อืมอืมเราให้หมด
คือแบบ
เออ
กดดัน
กูอะชอบให้คนตอบไวแต่ว่ากูตอบเขาช้า
เออ
อ้าวอุ๊ยมี
เอ
เอา
มีมีจริตอ่ะ
อันนี้
อ
มีจริต
มึงตอนนี้มึงเลนละ
ตัวเองที่เป็นเลย
ที่มึงอะแพลว
ตอนนี้มึงเลนละ
อ่ะต่อ
มาลองสุดท้ายแล้วทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยคืออยากรู้ว่าถ้าได้เป็นมองว่าตัวเองเป็น
อืม
red หรือเป็น green กัน
อืม
นี่แรงอ่ะทำไมพูดอย่างเงี้ย
คิดว่าตัวเองเป็น red หรือ green แค่นี้คิดว่าตัวเองเป็น
โอเคโอเคให้
red หรือ green
โอเค
Yellow ปะ
หนึ่งสองสาม red
กรีน
Green
ไม่รู้อะ
เอามึงกินไปเหอะ
อ่ะ green ก็ได้
กูบอกให้มึงกิน
อ่า green ก็ได้
ไหนมีใครเป็นอะไรบ้าง
อ่านได้ไหนไหน
เมื่อกี้กู red
เอากูเชื่อ
ได้ฉันอ่ะยังไงพูด
ไม่แค่รู้สึกว่าตัวเองยังเหมาะกับการแบบอยู่คนเดียวมากกว่า
อยู่คนเดียวมากกว่า
อ่
โอเค
ยังรู้สึกว่า
ไม่พร้อมจะเป็น
า
green ให้ใคร
เออใช่ใช่
อ่าลุงแพรวลุงแพรว
Green ค่ะ
เออแต่ว่าตอบแชทช้า
แต่เมื่อกี้มึงเพิ่งบอกว่ามึงไม่
มี yellow ไหม
ไม่ถ้าครบถ้าครบแล้วเป็น green
อ๋
อ๋
แต่ว่าถ้าแบบว่า
โอเ
อ
ยังไม่
ค
อคุยคุย
แบบไม่มั่นคงไม่อะไรอย่างเงี้ยจะเป็น yellow
อ่
อ่าโอเ
ไปทาง red
า
ค
คนนิดๆเนาะ
ปนปน
อันนี้ขมวดจบเลยอันนี้แค่เป็นแบบทิ้งท้ายไว้แค่อยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าเป็น
อ่า
ideal เป็ดของเรา green flag ของแต่ละคนคือต้องแบบเท่านั้นอะไร อยากรู้คนละข้อ
โอ้โห้
โอ
ด้วยข้อเดียวเหรอ
เออแบบว่าที่รู้สึกว่าเป็น priority หลักที่เราแบบ concern เรื่องนี้อะไรเงี้ยถ้าจะเป็นแฟนเรารู้สึกว่าอันนี้ต้องที่สุด
ยากอ่ะ
โอเค
อ่ะใครได้พูดก่อนเลย
อ่ะตอบก่อน
รักษาคำพูด
อ่
อืม
เออสิ่งที่เธอพูดมาทั้งหมด
า
เออเออสำคัญนะ
แบบจะจะรักเราหรือว่าจะแบบจะทำนี่ด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยคืออย่าพูดเพราะแค่แบบทำให้สบายใจนะช่วงนั้นแต่พูดเพราะอยากทำจริงๆ
อ่าอ่าอ่า เออเออ เออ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 
อืมอืม
นี่ได้ละของนี้คือ prioritize เรา
อืม
หมายถึงว่าเรารู้สึกว่าที่ผ่านมาเราให้ความสำคัญกับตัวเองเป็นอันดับแรกมาตลอดเพราะฉะนั้นถ้าจะมีอีกคนหนึ่งเราต้อง
เออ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 
เออเข้าใจได้
เราก็ต้องสำคัญเหมือนกันเพราะไม่งั้นไม่ต้องมี
ไม่ต้องมีก็ได้
เออเพราะว่าเรารักเราก็รักตัวเองพอแล้วอะไร
อืมอืมเข้าใจ
อะไรดีอ่ะอ่ะฉันเอาเป็นแคร์ความรู้สึกหมายถึงว่า
นึกถึง
ในทุกเรื่องอ่ะหมายถึงว่าเออ
นึกถึงเออนึกถึงความรู้สึกเราตลอด
ใจขาใจเราเหรอ feel feel นั้นเหรอ
เออแบบอะไรเล็กๆน้อยๆด้วยการแบบวางตัวการแบบทุกอย่างคือนึกถึงเราด้วยอ่ะ
อืมอืม
อืม
ก็คือไม่ได้แค่นึกถึงแต่ตัวเองนึกถึงเราเออ
เออแบบแคร์ความรู้สึกด้วยอะไรเงี้ย
อืมอืม
ของกลัวร้านท่าสุดท้าย
จบแล้วจบเป็นนางงามไปเลย
จบเป็นนางงามของก็มีอะไรก็พูดกันตรงๆอะไรอย่างนี้แบบ
อืม อืมอืม
อ๋อการสื่อสาร
สื่อสารการ
อ่า
อ่าการ
สื่อสาร
อ่าอ่าอ่า
สื่อสาร
เออ
พูดว้าว
อุ้ยอันนี้ก็ดีอันนี้ดีสำคัญเออที่ที่พอ
อืมสำคัญสำคัญ อ่ะ
แต่
ฟังจบรู้สึกว่ามันยากเพราะมันยากเว้ย
เออมันยากจริง
มันต้องแบบหลายๆสิ่ง
ไม่มันยากเพราะว่าข้อเดียวมันยาก
มันข้อเดียวอ่ะ
มันยากเพราะมันข้อเดียวอ่ะ
อันนี้เหมือนเก็บแต้มไหมเลยเออคนนี้ก็ถูกอะไรก็ถูกอ่ะเก็บแต้มไหมเลย
อืม อันนี้ถูก เรามาโอเคเออจบด้วยดีแล้วกันฉันน่าจะเป็นเรื่องให้เกียรติ
อืม
ที่รู้สึกว่าถ้าให้เกียรติปุ๊บอะเกียรติมันคือมันคือ standard พื้นฐานที่คน
อ่ะเข้าใจ
เออเออ
แต่ละคนจะมองว่าการให้เกียรติคืออะไรบ้างอะไรเงี้ย
อ่ะเข้าใจแต่ว่าคนไม่ให้เกียรติมันก็มีหมายถึงว่ามันเป็นเรื่องของการเติบโต
ใช่ใช่ เออกูรู้สึกว่าถ้าให้เกียรติปุ๊บอะมันจะไม่ค่อยมีเรื่องที่นำไปสู่แบบอะไรเลดๆอะเออ
ใดๆอ่ะ
อ่าเข้าใจ
นึกออกปะคือถ้าถ้ามาตรฐานมันได้มันก็จะไม่ค่อยไปทางนั้น
อืม
อืม
โอเคเย้จบแล้ว
จบไม่จบ
ค่ะก็สำหรับใครนะคะที่ชอบนะคะคอนเทนต์แบบนี้นะคะ
เกลียด
ใช่
ก็จองตั๋วที่มาเกาหลีนะคะแล้วก็จองที่พักให้ด้วยแล้วก็จะมี
ใช่ ที่พัก
อี พี สามแน่นอน
ใช่
ใช่รอลูกค้าสนับสนุนทุกท่าน
หรือ มีอยู่สอง choice คือจองตั๋วให้สามคนนี้มาเกาหลีหรือจองตั๋วให้สอง
เลย
สวัสดีค่ะ
คนนี้กลับไทยเลือกได้เลยครับเย้
และติดตามคลิปของแก๊งท่านแน่ใหม่ได้นะคะที่ช่องคุณโคนั่นเอ
เกลียดอะ
เย
เย้
งแล้วเจอ
้
บ๊ายบา
กันคลิปหน้า
ย
ฮันแน่มาแน่
ฮันแน
เออ่
ก็ปิดคลิปแบบฮันแน
แม่
ฮันแน่
เค้กกินเค้กกันเถอะ